เราเคยพบใครแล้วรู้สึกว่าคนนี้ไม่น่าเข้าใกล้ไม่น่าคบไม่น่าคุย คนจีนเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าโง่เฮง ก็คือลักษณะที่ดีหรือไม่ดี วิธีการปรับโง่เฮงของคนไทยคือไหว้สิบทิศ ก็คืออ่อนน้อมถ่อมตน เป็นพูดจาดี จะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวเนี่ยคือโง่เฮง การแต่งกาย ความสะอาด แล้วก็ใบหน้าที่เป็นมิตร ที่เราเห็นคนที่แบบว่าคนนี้เราไม่อยากเข้าไปใกล้เลยไม่อยากไปคุยเลย คนนี้ต้องไม่ดีแน่ คนนี้เจ้าอารมณ์ คนนี้ขี้โกง สิ่งเหล่านี้นะครับ ออกมาจากจิตใจของเจ้าชะตานั่นแหละ สังเกตว่าคนที่คิดดีทำดี ใจดีมีกุศล แม้ไม่หล่อ แม้ไม่สวย ก็จะมีใบหน้าที่เป็นมิตร แล้วก็จะมีบุคคลต่างๆ ใกล้ชิดมาก ส่วนคนที่สวยที่หล่อที่มีบุคลิกที่ดีแต่จิตใจข้างในไม่ดี เช่น อิจฉาริษยา จ้องจะล้มล้างคนอื่น ให้ตัวเองประสบความสำเร็จเหนือคนอื่น ให้คนอื่นอยู่ใต้ตัวเอง หน้าตาของคนเหล่านั้นจะไม่เป็นมิตร หรือว่าโง่เฮงจะไม่ดี อยากโง่เฮงดี ไม่จำเป็นต้องศัลยกรรมนะครับ แค่หนึ่งคิดดี สองทำดี สามพูดดี สี่ มีจิตใจเมตตากรุณาต่อทุกคน ก็จะประสบความสำเร็จ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ